ดินแข็งแท้บ่ลูกพี่ โอ้ ดินนะพี่น้องไม่ใช่หินแต่ดินมันแข็ง สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้อง พามาทัวร์อยู่กับ พี เอส เค สองร้อย โอบิโก้รุ่นแปด ทีมงานเสียพรแมคโครหรือเจ๊ขาวนั่นแหละ รับจกสายง่ายดิน ผมที โซนขอนแก่นคือกันล่ะพี่น้อง แกวเก่านอกมา ไฟท้ายยังติดอยู่เด้อแม่แม่อยู่เด้อไฟท้าย ฝีมือคนขับบ่ไม่ธรรมดาเหมือนกันเด้อ อืม แต่ดินทรง ทรงสีแข็งเลยดินไหม อยู่กับพี่ร็อกตัวแรง ปลูกเคสเคไปเลยเด้อพี่นะพี่น้อง รู้เทอร์โบรั่วหรือเป็นไรอ๋อ อ๋อ อ๋อ ตีหนักๆหน่อยน้อง รูปรอ หก เอส เค สองสองสี่ เอฟ อาร์ ไม่รู้เป็นไรเมื่อเช้าลากขึ้นไปแล้ว เป็นไรลูกพี่ ทำไมคาไปท่านี้ลูกพี่เป็นไร รถไถรถไถรถไถมารถไถมา เพิ่งขึ้นมาแกว่า ให้รถไถไปก่อน รถไถไปก่อนรถไถไปก่อนเอา ไปตั้งรับไม่แล้ว อืมรถรถไถก่อน อืมเสียจังหวะไปเลยหมอว่า เรื่องสิออกตัวได้เอาลูกพี่ทำไมอยู่ท่านี้นะไม่เอาดินขึ้นไป ไม่รับโทรศัพท์ดีกว่า เก็บมุมบ่อเลยพี่น้อง โอ้ยมาฝั่งนี้ไม่ได้พี่น้องฝุ่นมันเยอะไปมุมใหม่ดีกว่าโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เอาเลยลูกพี่ ขอดูฟันเจ้าหน่อย ขอดูฟันเจ้าแหลมๆเจ้าหน่อย ดินแข็งโปกเลยเลยพี่น้อง อืม โอ้ ดินนี่มาแข็งปานหินเลยพี่ วันระเบิดลงนะว่าหันเขายืนอยู่หันว่าหันไงเท่ากับเต็มๆเลย โอ้ โอ้ เจอหินนะพี่น้องเนี่ยชั้นหิน ก็ตูดบ่กระดกได้พี่น้องนิ่งไปตะไน น้ำหนักตัวได้อืม อืม ดินแข็งครับ เนี่ยถ้าวิทย์นายลงไปไข่แน่เนี่ย คันพ้นลงไปม่านเม็ดหนึ่งไข่แน่อยู่ดินจะ อ่อนอยู่ แต่อยู่ในช่วงดินเม็ดหนึ่งนี่ แข็งไปตะไน เอาไปไหนลูกพี่ รอบ่ อ่ารอรอรอ น้ำมันเริ่มลงมาเลยพี่น้อง เอาคนลงสากันนะ <laughs> คนลงสากันนะ เริ่มหยดเริ่มพังลงมาเลยนี่ พอดีปล่อยเลยพี่น้องน้ำน้ำพอดีปล่อยอยู่เดี๋ยวมาจับปลากันห้อง พระจับปลา แกหวานแล้วได้แหแต่ไม่เจอปลา นี่มันไม่โคยเงินเดี๋ยวพาไปสำรวจน้อง สำรวจน้อง พี่น้องว่าจะมีปลาไหมผมว่ามีอยู่ได้ปลา เจ้าของนาแกบอกว่าปลาไม่ค่อยมีแกว่า ดูดูแหแกมาหว่านปลา ตาบลือบล่า บนแหไอ้ สี่เส้นคุณบ่ ฮะ ตามกันต่อมาแล้วรถของเรามาแล้วโอ้ยคนสิตกสา เอาอยู่มุมนี้เดี๋ยวพี่น้องอยู่มุมอยู่มุมมันว่าได้ไงแห้งมุมนี้แล้ว อ่ะฝีมือเนียนๆเนียนบ่ แต่ดินแข็งเลย อ่าถอยมา ตัวแรง ไอ้เจ้าสมอ อืม ดินไหมคือมันจะแข็ง คักแต่ว่า เสร็จบ่อลูกนี้ได้ไปไม่ไกลได้พี่น้องอยู่แถวๆนี้แหละ ผมบ่เห็นเลยพี่น้องมันก็เหลี่ยมตาแดดด้วยกันแต่พี่น้องเห็นอยู่ก็บ่จัก บ่นี่ประมาณ ห้าเมตรได้ดอกพี่น้องความลึก ไป ยังไม่พอบ่ เอาเจียบๆด้วยลูกพี่เด้อเดี๋ยวมันอายเขาเด้อ ตัดมุมที่สวย ที่เทไก่ได้พี่น้องบ่ไก่คือว่านนี่เดี๋ยว เดี๋ยวตามภาพไปตามปนางานมองเทดิน ไปแกว่า อืม อืม สายตาต้องดีพี่น้องขับรถแมคโครสายตาบ่ดีนี่ ขุดสาบ่งามเลย มันบ่เข้าลึกปานใดบ่พี่มันบ่นุ่นๆบ่ นุ่นๆแก อืม นะดินนาเทิงนี่ แกนบ่แกนเบิ่งห้อยแขวเราจะดำปื้อๆ เพราะว่ามันสิมันสิไปเบือทางบนนี้ลูกพี่จ้าเจ้า มาคันแล้วพี่น้องคันนี้มาใหม่ รถร่วม ไปติดสติ๊กเกอร์ข้างรถ เอฟ ซี แปด เจ เอฟ ซี แปด เจ มันเครื่องกี่ เครื่องร้อยเจ็ดห้าพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี แปด เจ แต่ว่าเบื้องหน้ามันก็ยังเป็นไอ้ มันก็ยังไอ้คือ ยังก็ กระบะสามมิตรบ่ รถห้าง มันคือรถห้างนี่พี่น้อง กระบะยาวๆ น่าจะเป็นร้อยเจ็ดห้านะ เดี๋ยวนี้ต้องถามถามลูกพี่แกดู ผมเดาๆไปสักก่อน นะตะลุ่มตะลุ่มนี่สะใจขนาดว่าอุ้มตะลุ่มนี่ เสียงน้ำมันนี่สีชุดชาติชุดชาติไปเลยพี่น้อง ไม่ธรรมดาเลย ดินมันแข็งนะบ่หยังดอก อีกบ่นานแต่ สาวญี่ปุ่นก็สิเว้าภาษาไทยคล่องอยู่ดอกนี่เดี๋ยวภาษาไทยก็เริ่มคล่องแน่แล้ว มาใหม่ๆเจอปัญหาความร้อนพี่น้องรถญี่ปุ่น สาวญี่ปุ่นมาเจอแดดไทยก็ร้องเสร็จแล้ว หาตักเลยบ่ลูกพี่ แหงกระบะเหย้าแหงใส่หลายที่ใส่ปานงานเมาเว้ย ว่านะ ไปใช่ป่ะ อืม ไหวบ่ สบาย ซับสองแล้ว สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะกับสาวญี่ปุ่น น้องโยกิ ผมตั้งชื่อเองว่า กับทีมงานเสียพ่อน ผมตั้งชื่อให้น้องโยกิเด้อพี่น้องเด้อมาไทยห้าหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเจอกับน้องโยกิปัจจุบันนะตั้งชื่อโยกิ แล้วคุณปู่ก็ตั้งให้แล้ว น้องโยกิ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ